สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิมพ์พาเพื่อนพาพี่พาน้องมาเบิ่งบักหำน้อยตกปลาพี่น้องเอ้ยพอได้กินแรงกินง่ายอยู่เด้ล่ะพี่น้องหลังจากลูกไส้ตกปลาไปแล้วพี่น้องนางก็จะมาปลดปลาพี่น้องวิธีปลดปลาลูกค่อยเอาตีนเหยียบเอาเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตีนเหยียบก้อนแล้วจึงปลดออกได้จากดวงเบ็ดพี่น้องยามนั้นนางก็ใส่กระเป๋านางลงไปกระเป๋าสมบัตินางเด้ อืมซื้อมาเพื่อจับปลาโดยตรงนางไว้นางก็จับขี้กระเดือนขึ้นมาพี่น้องเอ้ยมาเสียบใส่ลูกเบ็ดคือเก่า หลังจากลูกได้ปลามาแล้วแม่ก็จะมาเตรียม ปิดกวนมักพริกพี่น้องยามเช้ามาพี่น้องปิดกวนมักพริกเรียบร้อย บัดนี้เราสิมาตำแจ่วเด้อพี่น้องแกะกระเทียมลงใส่จักสองสามงิ้มเนาะพี่น้องนะจะมาตำแจ่วเด้อพี่น้องตำแจ่วกินกับปิ้งปลานิ่นลูกเด้บัดนี้ เมนูเช้านี้ก็สิมีซ้ำนี่แหละพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ได้สาวพิมพ์พาเพลินก็ได้ สาวลาวคนไกลบ้านบ่จ้าว่าสิเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำข่อยยามมื้อเช้า อุคลุกพุ่งพวงอยู่พี่น้องไอ้ตื่นมาบ่ได้อยู่ดีดอกพี่น้องแล่นลบหน้าลบหลังลบหลังลบหน้านี่แหละเพื่อสิได้ออกจากครัวพี่น้อง หน้าจนดำเบิดพี่น้องอยู่แต่ในครัวบัดนี้ฮะ มาพอจันเด็ดบักพริกแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องหัวหอมใส่จักน้อยน้ำพี่น้องเออปิดไปปิดไปทั้งเฮ็ดไปทั้งจมให้พี่ให้น้องเบิ่งไปน้ำกันพี่น้องเอ้ยตื่นมายากเลยพี่น้องชีวิต ชีวิตแม่ครัวนี่พี่น้องคู่ใดมีลูกมีผัวอาการมันจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ผัวถามว่าได้ผัวดีบ่หมู่โทรมาถามเป็นจังใดอยู่ทางผลสนุกสุขสำบายสำบายเฮงเฮ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดนอนเว้นกินแล้วก็นอนตามจริงอีหยังพี่น้องพุ่นน่ะ ล้างทั้งมักพริกปิดทั้งกวนมักพริกพุ่นน่ะไปดังไฟไว้จ้ะพี่น้องต่อมาแบบพาพี่พาน้องไปคั่วมักพริกพี่น้องเอ้ยเตรียมเม็ดตำแจ่วพี่น้องอืม นี่แหละคนดังต้องดังไฟไว้พี่น้องหลังจากนั้นก็จะมาคั่วมักพริก กระเทียมให้มันหอมแล้วพี่น้องอืมคั่วไปคนไปคนมาคนมาคนไปอยู่นั่นละพี่น้องหลังนั้นฉันก็ลืมบอกพี่น้องว่าฉันสิเฮ็ดแจ่วกะปิพี่น้องสกัดมกกะปิใส่กะปิพี่น้องเพราะว่าฉันบ่มีตองเด้พี่น้องอืมคนมักง่ายคือเฮาก็ง่ายๆพี่น้องนี่แหละปลานิลที่ลูกสันไดมานะพี่น้องเอ้ย เอามาอ้างพี่อ้างน้องเบิ่งน้ำกันนี่แหละพี่น้องเตรียมสิมาย่างปลาสู่กินเด้ คั่วก่อนพี่น้องคั่วไปคั่วมาคั่วมาคั่วไปคั่วมาพริกพี่น้องอืมคั่วก่อนอืม ผัดไปผัดมาผัดมาผัดไปพอพริกสุกแล้วพี่น้องค่ะกระป๋องหม้อลงพี่น้องสกัดเหล็กย่างขึ้นไปสกัดจะมาทาเกลือโอบพี่น้องสกัดมาทาเกลือโอบปลาพี่น้องโอบแล้วสกัดว่างขึ้นเลยตะแกรงฮ้อนๆนั่นแหละพี่น้องว่างขึ้นไปเลยพี่น้องหนึ่งโตสองโตนะ สามโตหมดทั้งมวลน่ะได้ปลามานะพี่น้องแปดโตเลยพี่น้องจะสิย่างเบิดเลยมื้อนี้ฉันว่าฉันจะเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วเลยพี่น้องฉันจะบ่เฮ็ดหลายเทื่อมันเมื่อย จะสิย่างตอนเช้ากินฮอดแลงกับพี่น้องหลังจากนั้นสก็มาตำเจียวโคกหนึ่งบ่ได้พี่น้อง เออบ่แม่นตำเทื่อเดียวเด้ จะสิตำใส่กระปุกไว้เลยพี่น้องเมืองแนวมักพริกเจ้าจะว่าเต็มโคกใหญ่พี่น้องสก็ค่อยๆตำไปตำไปตำไปพี่น้องโอ้ย ยวกยวกแล้วว่ายวกยวกว่าซั่นยวกไปเลยพี่น้อง ยวกมันคักๆเข้าไปพี่น้อง ตามแล้วยวกไปยวกไปให้กระเทียมแตกนะพี่น้องอืมหลังจากนั้นก็มาพริกปลาก่อนพี่น้องไผสิไหม้ปลาว่าซะดอก พริกหน้าพริกหลังพริกหลังพริกหน้าตกลงคลองบ่ได้กินซะเนาะพี่น้องเอ้ยก็ค่อยพริกพี่น้องเอ้ย ไก่ปลาไก่ลงน้ำเอาเทลงไป ผงคิ้วรสใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะพี่น้องอาดิวมาโต๊ะภาษาตามเข้าไป ใส่เกลือนิดนึงตำลงไปพี่น้องตำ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 โอ้ยเติมด้วยปลาแดกจ้ะพี่น้องปลาแดกลงไปหลายๆเพราะว่าอย่างเขาตำทื่อหนึ่งเป็นครกพี่น้องเอ้ยไว้กินมื้อนี้ฮอตมื้อฮอตอาทิตย์หน้าพุ่นพี่น้องเฮ็ดเทื่อเดียวคุ้มค่าเลยเด้อพี่น้องจึงไปถือเอื้อนตำเจียวดูพี่น้องไทยเฮือนข่อยกันกินข้าวบ่มีเจียวเนี่ยพี่น้องตำเทื่อเดียวเขาต้องตำเป็นครกเลยพี่น้อง หลังจากก็ตำข้นไปข้นมาข้นมาข้นไปเจ๊ะเบิ่งพี่น้องเออพอดีแล้วแซ่บแล้วโอ้ปลาก็เริ่มสิสุกแล้วพี่น้องใกล้แล้วละว่ะตื่มทานลงไปอีกหลังจากนั้นสกัดตัดสกลับแอมเวย์ไว้แล้วพี่น้องนี่ละไว้กินลายมือว่ะสัจากอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ละแนวจำกินกับบ่เอาลายแล้วพี่น้องเอาน้อยเดียวพอได้ติดถ้วยแล้วก็ย่าแล้วพี่น้องคนประหยัดคือเฮาพี่น้องเอ้ยกินสำนีก็พอละ นี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่ละก็จะบริเอิญไซส์ของอีกพรุ่นนะพี่น้องเฮ็ดเทื่อเดียวคุ้มค่ามาบัดนี้ปลาตัวนี้สุกแล้วใส่จานพี่น้อง ฮะปลาเริ่มสุกแล้วก็คีบใส่จานไปแล้วพี่น้อง คีบไปคีบไปพลิกไปพลิกมาตัวใดยังบ่สุกก็พลิกไปพลิกมาพี่น้องมาวางอยู่โต๊ะพี่น้องก็จะบ่มีหยังหลายมีปลาแล้วก็ลวกผักพี่น้องส่วนข่อยกินหยังฮู้บ่พี่น้องข่อยต้มไข่ เออข่อยก็ต้มไข่ข่อยกินไดเอทที่ได้เขาเจ้าเอิ้นนะพี่น้องช่วงนี้ข่อยกินแต่ไข่ขาวพี่น้องเอ้ยไข่แดงเขาบ่กินเลยพี่น้องก็เลยมาปอกปอกปอกหน้าพี่เวียกงานข่อยแล้วแล้วปุ๊บข่อยจะมากินพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ กินไปกินมาพุ่งบ่มีได้พี่น้องกินไข่ก็ได้โอเคอยู่พี่น้อง ถามว่าน้ำหนักลงบ่มันก็บ่ลงเลยพี่น้องแต่ว่าก็กินไปซื่อๆนี่แหละพี่น้องมื้อละสองฟองสามฟองว่าซั่นต้มมื้อละสิบกินมื้อละสองสามฟองเอาใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ต้มไปมื้อก่อนน่ะมันหมดพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินไข่น้ำข่อยพี่น้องช่วงเช้าก็กินไว้นี่แหละพี่น้องช่วงบ่ายช่วงเที่ยงกินเหล้าอย่างเดียวพี่น้องช่วงนี้ จัดไปเบาๆกินไข่นี่แหละพี่น้องเฮ็ดคือคนผู้ดีนี่แหละพี่น้องกินไข่ดีกว่าเหล้าเบียร์กินบ่ได้พอค่ำมาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะโบกหนึ่งโบกสอง